안녕하세요ทุกท่านด้วยนะ หลังจากที่ผมได้ประกาศได้บนชุมชนไปก็ถือว่า 100% ที่อยากฟังเรื่องราวของผม งั้นเราก็มาเริ่มเล่ากันเลยดีกว่า ผมเป็นเด็กชายคนหนึ่งที่ ลักษณะก็คือหอม ก็คือตัวผอมนั่นแหละ ก็คือไม่ค่อยมีแรงมาก ผมก็อยู่กับพ่อ หรือแม่ แล้วก็พี่ชายคนโต พี่สาวคนรอง แล้วก็พี่ชาย คนกลาง ผมเป็นน้องเล็กสุด เท่าที่ผมรู้สึกมาตลอดก็ตอนนั้นผมก็ ไม่ค่อยที่จะฉลาดสักเท่าไหร่เลย ตอนนั้นผมยังอ่านหนังสือไม่ออกเลยก็ได้ <laughs> สำหรับผมครอบครัวนี้สำหรับผมก็คือเป็นครอบครัวที่มีสุขนะ แต่สุดท้ายวันเวลาผ่านไปมันก็ เริ่มจางหายแล้วแหละ ผมมักจะได้ยินเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ ไม่ก็เสียงพี่ทะเลาะกับพ่อมั่ง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ยังทำตัวมีความสุขอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่ามีอะไรมั่งเกิดเรื่องอะไร ก็ยังคงยิ้ม และก็สุดท้ายพ่อกับแม่ผมก็แยกกันอยู่ ตอนนี้ผมก็ค่อยจำได้ว่า ผมอยู่กับพี่ ชาย แล้วก็พี่สาว แล้วก็พี่คนโตสุด แล้วก็อยู่กับแม่ ตอนนั้นก็ยัง เด็กอยู่เลย คือเอาจริงๆนะ ถึงตอนนั้นผมยังเด็กอยู่ แต่เด็กมันก็รู้เรื่องว่ามีอะไรมั่ง มันรู้เรื่องนั่นแหละว่าเราทำอะไรลงไป หรือ เห็นสิ่งรอบข้างตลอด แล้วก็เข้าสู่ช่วงอยู่ โรงเรียน ตอนแรกๆผมก็คิดว่าโรงเรียนอาจเป็นที่ปลอดภัยสำหรับผม เป็นที่พึ่งพาใจได้ อาจจะมีเพื่อนเล่นมั่งอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายก็ รู้สึกว่าเหมือนพวกเขาไม่ได้เห็นผมเลย ลักษณะผมก็เหมือนแบบวิญญาณที่ แบบไม่มีใครมองเห็น ผมก็อยู่แบบนั้นมาเรื่อยๆ จนประมาณป.2 ได้หรือป.3 นี่แหละ ถ้าผมจำได้ว่าเหมือนผมจะซ้ำชั้นด้วยตอนนั้น ถึงทุกวันนี้ก็ยังซ้ำชั้นอยู่ ก็คือซ้ำชั้นแค่ปีเดียว เพราะที่ซ้ำชั้นเพราะผมเป็นคนที่เรียนช้ากว่าคนอื่นมาก ก็คือ การพัฒนาไปช้ามาก ก็เลยต้องเรียนซ้ำชั้นไว้ก่อน แล้วก็ผมก็ อยู่นั่งอยู่คนเดียวแหละ และตอนนั้นผมก็ได้มองเห็นเด็กคนหนึ่ง และก็นั่นเป็นเพื่อนผมคนแรก นั่นคือไอซ์ ไอซ์เขาก็เป็นคนที่บองๆ ถ้าผมจำได้ว่าเขาก็เหมือนจะโดนแกล้งแหละ แต่ แล้วเหมือนไม่มีใครคุยด้วย ผมก็เลยเดินเข้าไปหาเขา แล้วพูดว่าสวัสดีครับสุดหล่อ อยาก เขาก็เป็นคนที่ลักษณะที่ไม่ค่อยฉลาดมาก แต่ว่าสำหรับผมกับเขาก็คือคุยกันเข้าโคตรเลย ตอนนั้นผมยังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะ เอาจริง ผมเป็นคนที่ลิ้นไก่สั้นด้วย แล้วก็สำหรับคนอื่นก็คือคนอื่นเขาจะฟังไม่ออก หมด แต่สำหรับไอซ์ก็คือเขาจะฟังออกได้คือหมดเลย ถ้าผมพูดเร็วหรืออะไร เขาก็ฟังหมดได้เลย ผมก็อยู่กับไอซ์ได้เจอประสบการณ์ต่างๆ แล้วก็ถึงตอนป.4 ผมก็ได้เจอกับเด็กอ้วนคนหนึ่งนะฮะ ก็คือเขาถ้าจำได้ว่าเขาเคยแกล้งอยู่ ไอ้บอกให้ไป แต่ผมก็ไม่ไป แล้วก็ได้นั่งคุย แล้วนั่ง คุยไปมาก็เริ่มสนิทกันแล้ว ผมก็ได้นั่งคุยกับเขา เขาก็เลยรู้ว่าเขาชื่อว่ามิก เป็นคนที่ลักษณะก็ไม่ค่อยฉลาดเท่ากัน แต่ฉลาดกว่านิดหน่อย ถือว่าคนที่คุยสนุกแล้วก็ โดนพวกเราแกล้งบ่อยสุด แต่ถึงแกล้งงาน ก็ไม่ได้แกล้งแรงมากถือว่าเล่นด้วยกันตลอด และก็ได้ก่อตั้งทีมมหาปลัย นั่นแหละ ก็คือครูเขาจะพยายามจับพวกผมแยกแล้วนะเพราะก็คือเล่นทีไรแม่งคุยกันทุกทีเลย และมันก็ได้ถึงประมาณแถวตอนป.5 ผมก็เริ่มมีอาการวาดรูป แล้วผมก็ได้วาดรูปตัวละครก็คือไอซ์แล้วก็ผมแล้วก็มิกมา ลักษณะของพวกผมก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ได้ขึ้นป.6 แล้ว แล้วผมก็ได้เริ่มที่จะสร้างช่องชื่อว่า Jakutim เป็นการเอาชื่อผสมกันระหว่างช่องที่ผมเคยติดตามเกือบทั้งหมดอะที่ผมรู้จัก ก็ ช่องก็ที่ผมก็มีช่อง ตามภาพเลย แล้วก็ผมก็มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการได้เฝ้ามองนี่แหละ สำหรับผมในการได้เฝ้ามองหรือได้ยินสิ่งต่างๆทำให้ผมว่า สามารถเรียนรู้จากการมองหรือเรียน รู้กับการได้ยินได้ สำหรับผมการที่ได้เฝ้ามองสิ่งต่างๆทำให้ผมมีหวัง ว่าจะเป็นอย่างนั้นให้ได้ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ เอาเล่าแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ คำวันนี้ก็ขอเสนอ ถึงเราจะรู้สึกด้อยค่าสักแค่ไหน แค่เรามีความพยายามในการเรียกความกับความรู้สึกที่อยากจะทำสิ่งใด จนทำลงคว้าแล้วทำมันให้สำเร็จ สำหรับวันนี้ see you again.